บทสวดอิติปิโส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสันธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสันธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปันนยิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสันธาเทวมนุษย์สานังพุนโทภะคะวาติสวาขาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสันธาเทวมนุษย์สานังพุนโทภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุงคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสันธาเทวมนุษย์สานังพุนโทภควาติสวาขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสันธาเทวมนุษย์สานังพุนโทภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสันธาเทวมนุษย์สานังพุนโทภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสันธาเทวมนุษย์สานังพุนโทภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุงคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสันธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตัมโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันทปุริสปุงคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทังขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
สาธุ สาธุ สาธุ